นางน้อยชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นางน้อยและครอบครัวจะมาคั้นส้มผักต้นหอมกับผักกะหล่ำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ พืชพืชพันธุ์ ปลูกผักปลูกอย่างแถว โรงเรียนนางน้อยนี่สิเป็นอาชีพหลักเลยค่ะ หลังจากทำนาแล้วก็สิมีการปลูกต้นหอมปลูกกระเทียมปลูกพริกปลูกอย่างค่ะหลายช่วงนี้ผักหลายค่ะ ราคาก็ถูกๆนางน้อยก็เลยบอกให้ผู้ปกครองนักเรียนเอามาให้ แล้วก็ให้เงินเพิ่นค่ะพี่น้อง ได้กะหล่ำหัวสวยๆค่ะมื้อนี้ ต้นหอมก็งามค่ะ มาสิให้พ่อคั้นส้มค่ะพี่น้องคั้นไว้กิน อันนี้ก็ผ่าเรียบร้อยค่ะ อันเหลือแต่กะหล่ำค่ะสิใส่จักครึ่งหัวก็พอค่ะกะหล่ำมื้อนี้สิใส่บ่หลาย อันนี้ก็เอาตัวหลักก็คือเอาต้นหอมนี่แหละค่ะคุณตาแล้วก็หั่นหั่นอย่างมันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมแล้วค่ะ เพิ่นสิคั้นสิหยังแล้วค่ะ วันนี้เราก็มาคั้นแล้วค่ะพี่น้อง คั้นเพื่อเอาความ ขี้มันเหม็นหิวเหม็นหยังนี่ละออกค่ะพี่น้อง ใส่ใจทุกรายละเอียดเด้อค่ะ เพิ่นก็คั้นแล้วเพิ่นก็สิล้างค่ะพี่น้องประมาณ สองสาม น้ำหมดละค่ะ จนให้น้ำมันใสพุ่นละ ใส่ใจขนาดคุณตา แล้วเป็นคนที่เฮ็ดอย่างที่ละเอียดละเอียดค่ะพี่น้อง ใส่มือเด้อค่ะเด้อบ่ต้องดราม่าดอกค่ะทำกินเองมื้อนี้ คั้นสักสองเทื่อล่ะค่ะพี่น้องล้างจนกว่า น้ำเขียวๆเพิ่นนี่สิหมดค่ะพี่น้อง คุณตาแล้วกัน เต็มที่เลยค่ะ คั้นไว้ก็ไว้กินกับ ปลาแห้งปลาทูปิ้งค่ะแซ่บค่ะอาหาร ภาคอีสานกินกับส้มตำกินกับหยังไปล่ะค่ะ กับป่นกับแจ่ว ภาษาบ้านนางน้อยเอิ้น นี่ก็เบิ่งจากผักหลายๆมันก็สิเหลือบ่หลายดอกค่ะพอคั้นแล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ มันก็สิบ้านนางน้อยเอิ้นสิมันสิโยบลง ซาวผักให้มันขึ้นก่อน ช่วงนี้ก็อากาศหนาวๆมันอาจสิใช้ใช้เวลาจักประมาณสองมื้อล่ะค่ะเพื่อเพิ่นสิเป็นถ้ามื้อใดอากาศร้อนๆมันก็มื้อเดียวก็ได้กินแล้วค่ะคั้นเช้าได้กินบ่ายแล้วค่ะ อันนี้สูตรมันบ่ตายตัวเด้อค่ะเด้อไผก็ อันนั้นได้หมด อันนี้ก็เป็นกะหล่ำค่ะ ผ่าออกมาแล้วก็เสียมาป่นคั้นใส่กันนะคะพี่น้อง เอาครึ่งหัวพอค่ะ ปกติแล้วนางน้อยสิแบบบ่ค่อยใส่ค่ะ แต่คิดอยากก็เลยบอกให้คุณตาคั้นลงให้เลยค่ะ คุณตานี่เราว่าเราบ่ค่อยอยากกิน เราว่าเราเจ็บท้อง ถ้าเป็นกะหล่ำปน อันนี้ก็ของไผของมัน แต่นางน้อยมีความรู้สึกว่าถ้าคั้นใส่แล้วมันสิออกหวานค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็เอามารวมกันค่ะพี่น้อง รวมกันกับตัวผักบัวต้นหอมอะค่ะ รวมกับตัวที่เป็นต้นหอมค่ะ มาแบบคลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ บ้านนางน้อยเอิ้นสลาวแล้วอันนี้ค่ะ สลาวให้มันเข้ากันค่ะ สงสัยประมาณมื้ออื่นพุ่นล่ะค่ะสิได้กินถ้าคั้นมื้อนี้ ส่วนผสมมันก็เกลือค่ะพี่น้อง ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ผงชูรส แล้วก็คุณพ่อนี่คุณตาเนี่ยเราสิตัดน้ำตาลค่ะ เอาน้ำตาลลงนำค่ะ ตัวหลักๆก็คือเกลือกับผงชูรสค่ะ แล้วแต่ไผมักค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็น้ำตาลนี่บางคนเขาก็บ่ใส่ แต่ครอบครัวนางน้อยนี่สิใส่น้อยนึงค่ะ แล้วตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ ก็คลุกเคล้ามันซะก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็สิได้จกข้าวเหนียวในติ๊บใส่ น้ำนี่เราก็บ่ต้องใส่ มันสิอยู่ในนี้เลยค่ะ มันอยู่ในโตผักนี่ล่ะพี่น้อง บางคนอาจสิใส่นิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำมันในผักนี่ก็เยอะค่ะ เวลาเพิ่นออกมา อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะพี่น้อง บางคนก็สิเก็บใส่กระปุก แต่พอนางน้อยนี่สิใส่หม้อ แล้วก็สิเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปตากแดดไว้เพื่อให้มันเปรี้ยวเร็วๆ สูตรของเพิ่นค่ะ สิใส่หม้อไว้แล้วก็สิออกไปตากแดดค่ะพี่น้อง เพื่อว่าตอนแลงน่ะอาจสิได้กินเพิ่นเว้า